เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครับ พระอาจารย์เทศเทศรังสี ได้ไปจำพรรษาอยู่ที่ป่าช้าบ้านอากาศอำนวย โยมแม่โยมป้าโยมพี่ชายและโยมอาผู้ชายซึ่งนุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปด ได้เดินทางมาขอเข้าพรรษาด้วยที่ในป่าช้า แล้วก็ยังมีแม่ชีจากบ้านโพนสว่างด้วยอีกคนหนึ่ง แต่พอจวนเข้าพรรษา โยมอาผู้ชายก็ถึงแก่กรรม ในพรรษาปีนั้นได้เกิดโรคฝีดาษในเมืองอากาศอำนวย ผู้คนชาวบ้านพากันแตกตื่นกลัวฝีดาษแล้วหนีไปอยู่ตามทุ่งตามป่ากันเกือบหมด แม้แต่พระตามวัดต่างๆก็หนีออกจากวัดตามญาติโยมไปด้วยหนีไปอยู่ตามทุ่งตามป่ากันเกือบหมด แต่ก็ยังพอมีคนใส่บาตรให้พระอาจารย์เทศอยู่ตลอดพรรษา แล้วก็ได้หมั่นไปสดับฟังเทศที่สำนักพระอาจารย์สิงห์อยู่เสมอเพราะว่าอยู่ไม่ไกลกัน ปรากฏว่าได้ถูกพระอาจารย์สิงห์แกล้งเทศให้กระเทือนใจเพื่อให้มีมานะให้เกิดความเพียรเอาชนะกิเลสในใจ ในพรรษานี้พระอาจารย์เทศได้บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างคร่ำเคร่ง มีเรื่องที่ควรแก่การสนใจขณะปฏิบัติธรรมอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผีอำครับ เรื่องถูกผีอำเนี่ยย่อมเป็นที่รู้กันทั่วไปว่าใครถูกผีอำก็ชอบเล่าสู่คนอื่นฟัง ปัญหามีอยู่ว่าเรื่องผีอำเนี่ยเป็นจริงหรือไม่ ขณะที่พระอาจารย์เทศทำสมาธิเร่งความเพียรมากเข้าก็ทำให้ธาตุในร่างกายไม่ปกติ ก็เลยเอนกายลงพักผ่อนเพื่อจะหลับนอนแต่นอนไม่หลับ เพราะธาตุขันธ์ในกายมันแปรปรวน สักพักใหญ่พอเริ่มเคลิ้มเคลิ้มก็รู้สึกว่ามีร่างดำทะมึนใหญ่โตมาจากไหนไม่รู้ ขึ้นไปนั่งทับอยู่บนอกทำให้อึดอัดหายใจไม่ออก แต่ก็ยังมีสตินึกสงสัยในขณะนั้นว่าเออนี่ละกระมังที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าผีอำสัญชาตญาณป้องกันภัยก็ทำให้พระอาจารย์เทศดิ้นรนเต็มแรง เพื่อจะให้ร่างดำทะมึนที่ใหญ่โตทับอกอยู่นั้นออกไป ดิ้นอึกอักอยู่แทบจะขาดใจมันถึงได้ออกไป พอได้สติก็ลุกขึ้นนั่งแล้วคิดพิจารณา ว่าคนโบราณเล่าไว้ว่าผีสัตว์ที่คนเราจะฆ่ามันจะมาสิงอยู่ที่หัวแม่มือ ถ้าเราเอามือข้างนั้นทับอกเวลานอนผีมันก็เลยอำเอา พระอาจารย์เทศก็เลยอยากจะทดลองพิสูจน์หาความจริงก็ล้มตัวลงนอนอีก และเอามือทั้งสองข้างเหยียดแนบข้างลำตัวไม่เอามือวางทับอกดูซิว่าผีจะอำอีกหรือเปล่า พอเคลิ้มเคลิ้มก็มีเงาดำทะมึนเข้ามานั่งทับอกอีก ต้องดิ้นแทบขาดใจตายมาถึงได้ออกไป พระอาจารย์เทศก็รู้สึกสงสัยมากจึงได้เปลี่ยนท่านอนแปลกๆอีกหลายท่า ครั้นพอเคลิ้มเคลิ้มก็ถูกอำอีกก็พยายามตั้งสติให้มั่นไม่กลัว ทดลองนอนใหม่ดูอีกจะต้องหาทางจับผีอำให้ได้ โดยใช้สติปัญญาไม่คิดที่จะใช้คาถาบทใดช่วยเหลือ คราวนี้พอเคลิ้มเคลิ้มก็มีเงาดำทะมึนก้อนใหญ่เคลื่อนวูบเข้ามาทับหน้าอกอีก ทับหนักกว่าครั้งแรกๆจะกระดิกตัวก็ไม่ได้อึดอัดหายใจไม่ออกทำท่าจะตายเอาจริงๆ แต่พระอาจารย์เทศสติยังดีไม่กลัวตาย เป็นพระธุดงค์กรรมฐานปฏิบัติมานานถึงขนาดนี้จะมาตายเพราะผีอำได้ยังไงให้มันรู้ไป เมื่อคิดได้อย่างนี้มีสติไม่กลัวตายสติก็รู้เท่าทันในพริบตานั่นเองว่าไม่ใช่ผีอำ จิตหลงไปคิดว่าผีอำต่างหาก จิตไม่รู้จริงเกิดจากอุปาทานความยึดมั่นยึดถือความจำในอดีตและสังขารปรุงแต่งให้คิดไปว่าผีอำนั่นเอง ที่แท้นั้นท่านจับได้ไล่ทันว่าเงาดำทะมึนนั้นมันเคลื่อนวูบจากท้องขึ้นสู่หน้าอก เป็นการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วมากขณะจิตกำลังเคลิ้มจะหลับไม่ใช่ผีอำ หากเป็นลมตีขึ้นเบื้องสูงเพราะธาตุในกายวิปริตแปรปรวนแท้ๆทำให้มึนซึมหนัก ถ่วงศีรษะมือเท้ากระดิกกระเดี้ยไม่ค่อยไหว แต่เมื่อพยายามปลุกใจตัวเองฮึดสู้มือเท้าค่อยเคลื่อนไหวได้คล้ายๆอาการตะคริวกิน เมื่อลุกขึ้นนั่งเสียอาการก็ค่อยยังชั่ว ได้พยายามทดลองซ้ำๆดูอีกสองสามครั้ง จนแน่ใจจับได้ทุกครั้งว่าลมตีขึ้นจริงๆไม่ใช่ผีอำอะไรหรอก เมื่อดมพิมเสนเข้าไปแล้วอาการก็หายไป ถ้าใครมียาลมจะรับประทานแก้อาการผีอำนี่ก็จะหายเหมือนกันไม่ควรจะตกใจเสียขวัญ คนเรามีสติปัญญาต้องพยายามรู้ให้จริงต้องทำใจให้กล้าหาญไว้เสมออดทนเข้มแข็ง มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวอย่าเพิ่งไปคิดระแวงว่าภูตผีปีศาจทำเอา แม้จิ้งจกตุ๊กแกร้องประหลาดนกร้องในยามวิกาลเสียงประหลาดประหลาดแล้วก็อะไรต่ออะไรที่มีคติเชื่อไปในทางเหตุอาเพศลางร้าย ก็อย่าได้ไปเชื่อทึกทักเอาง่ายๆจนต้องไปรดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์หรือว่าบายศรีสู่ขวัญอะไรในทำนองนั้นเพราะนั่นเป็นลักษณะงมงายจิตใจอ่อนแอ ให้ยึดธรรมะเป็นที่พึ่งทางใจ ธรรมะก็คือเหตุผลความรู้จริง ทุกคนมีธรรมะอยู่ในใจด้วยกันทั้งนั้น เมื่อพยายามรู้ให้จริงก็ไม่ต้องไปกลัวอะไร ข้อสำคัญอย่าให้ใจเสียหรือว่าเสียขวัญ คนเราเสียอะไรนะเสียได้แต่อย่าให้ใจเสีย คนใจเสียหรือเสียขวัญก็คือคนที่เสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ เพราะว่าคนเรานะมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จที่ใจถ้าใจไม่เอาด้วยเราก็แย่ เพราะฉะนั้นขอทุกคนจงพยายามรักษาประคองใจตัวเองไว้ให้เข้มแข็งเสมอ ให้สงบเยือกเย็นอยู่เสมออย่าตื่นเต้นง่าย ทำใจให้สะอาดให้สว่างให้สดชื่นให้สงบอยู่ตลอดเวลา ให้มีเมตตากรุณาให้มีศีลมีธรรมจิตจะได้ผุดผ่องบริสุทธิ์แล้วก็มีอำนาจพลังจิตพร้อมที่จะนำไปใช้ในกิจการงานและส่วนตัวได้ผลเป็นอเนกประการ พอดีในปีนั้นคือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ทางราชการได้ออกประกาศห้ามไม่ให้ประชาชนนับถือภูตผีปีศาจ ให้พากันปฏิญาณตนนับถือพระรัตนตรัย ทางราชการจังหวัดจึงได้อาราธนาพระคณาจารย์สิงห์ให้ช่วยปราบผีสางคางแดง เพื่อปลูกศรัทธาประชาชนให้เลิกนับถือผีเจ้าเข้าสิงโดยเด็ดขาด ให้โน้มน้อมจิตใจประชาชนมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แทนให้จงได้ พระอาจารย์เทศก็เลยได้เข้าขบวนการปราบผีกับคณะพระอาจารย์สิงห์ด้วยในครั้งนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ฮือฮาเกลียวกราวไปทั่วภาคอีสานมากทีเดียว ในสมัยนั้นเพราะประชาชนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งอนุโมทนาสาธุ เห็นด้วยกับการให้เลิกนับถือภูตผีปีศาจ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยเพราะยังอยากจะนับถือภูตผีปีศาจต่อไป พวกฝ่ายหลังนี่เองได้กลายเป็นปฏิปักษ์มารผจญคณะพระอาจารย์สิงห์อย่างรุนแรง จนเกิดเรื่องราวแปลกๆหลายเรื่องอย่างเช่นเรื่องที่ตอนที่พระอาจารย์เทศได้รับคำสั่งจากพระอาจารย์สิงห์ให้ไปเผยแพร่ธรรมะ แล้วก็ปราบผีปีศาจที่อำเภอพล แล้วก็ให้คณะพระอาจารย์อ่อนญาณสิริไปปราบผีและเผยแพร่ธรรมะที่อำเภอบ้านไผ่เดี๋ยวเล่าเรื่องมารผจญฝ่ายคณะพระอาจารย์อ่อนซะก่อน เรื่องมีอยู่ว่าคณะพระอาจารย์อ่อนญาณสิรินี่ได้ไปปักกลดอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่งห่างจากบ้านไผ่ประมาณสัก ห้าหก กิโลเมตร ปรากฏว่าประชาชนพากันแตกตื่นเห็นพระธุดงค์กรรมฐานเป็นของแปลกตา ก็พากันมาฟังธรรมกันมากมาย ที่เลื่อมใสศรัทธาก็ถึงกับออกบวชชีแล้วก็บวชเป็นตาปักขาวก็เยอะ ที่มอบกายถวายใจปฏิบัติสมาธิภาวนาก็มาก ในขณะเดียวกันประชาชนที่ยังงมงายนับถือผีบ้านผีเรือนผีแถนผีฟ้าผีปู่ย่าผีนาตาแฮก เล่นไสยศาสตร์ต่างๆก็ไม่พอใจอย่างรุนแรง คนพวกนี้ไม่นับถือพระพุทธศาสนา เมื่อคณะพระอาจารย์อ่อนสั่งสอนให้เลิกนับถือภูตผีปีศาจ ก็เลยตั้งตัวเป็นปรปักษ์อย่างรุนแรง ถึงขั้นนำเอาอุจจาระห่อใบตองใส่บาตรให้คณะพระอาจารย์อ่อน พระอาจารย์อ่อนได้ห้ามไม่ให้หมู่คณะสหธรรมิกมีความโกรธ แล้วก็ได้ถามหมู่คณะว่าจำได้ไหมบ้านไหนเอาห่ออุจจาระใส่บาตรให้กับพวกเรา ทุกองค์ต่างก็จำไม่ได้เพราะขณะบิณฑบาตนั้นมีอาการสำรวมไม่ได้สนใจญาติโยมที่ใส่บาตรในหมู่บ้านเลย พระอาจารย์อ่อนก็หัวเราะขบขันไม่โกรธเคืองกลับพาหมู่คณะพระกรรมฐานแผ่เมตตาไปให้คนใจบาปหยาบช้า ที่เอาอุจจาระ ห่อใบตองใส่บาตรด้วยซ้ำไปให้อโหสิกรรมด้วยประการทั้งปวง แต่ขึ้นชื่อว่าคนชั่วใจบาปหยาบช้ากระทำการล่วงเกินผู้ทรงคุณธรรมแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพยดาฟ้าดินย่อมจะไม่ให้อภัยโทษง่ายๆ จึงปรากฏเป็นที่อัศจรรย์ว่าครอบครัวคนใจบาปที่เอาอุจจาระใส่บาตรพระนั้น ได้เกิดป่วยไข้ท้องร่วงอย่างรุนแรงกันทุกคนต่างก็เจ็บปวด ร้องครวญครางโอดโอยโหยหวนยังกระถูกบิดไส้ จะกินอยู่กินยารักษายังไงก็ไม่หายอุจจาระปัสสาวะเรี่ยราดกันเต็มบ้าน จะลุกเดินเหินก็ไม่ไหวต้องนอนแซวหมดเรี่ยวหมดแรงรอเวลาตาย เป็นที่น่าสังเวชสลดใจ ชาวบ้านต่างก็สมน้ำหน้าที่กระทำชั่วล่วงเกินพระสงฆ์องค์เจ้า จึงได้บอกกล่าวว่าพระธุดงค์กรรมฐานคณะนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าไม่อยากจะตายจงพากันไปขอขมาลาโทษพระท่านเสียเถอะแล้วจะรอดตาย คนใจบาปหยาบช้าเหล่านั้นก็พากันกลัวตายมีความละอายแก่ใจเป็นอย่างมาก แต่แล้วก็จำต้องหามกันไปหาคณะพระอาจารย์อ่อนถวายดอกไม้ธูปเทียนขันห้าขันแปด ขอขมากรรม พระอาจารย์อ่อนและคณะต่างก็หัวเราะไม่ถือโทษโกรธเคืองได้ถามไถ่ด้วยความเมตตาว่า ทำไมถึงได้เอาอุจจาระใส่บาตรอย่างนั้น พวกเขาทั้งกลัวทั้งอายสุดประมาณก็ได้กราบนมัสการเรียนตอบว่าที่เอาอุจจาระใส่บาตรนั้นก็เพื่อต้องการจะหาทางขับไล่คณะพระอาจารย์อ่อนให้หนีไปเสีย เพราะมาเหยียบย่ำทำลายผีปีศาจที่พวกเขาเคารพนับถือมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด พระอาจารย์อ่อนทราบแล้วก็มีเมตตาได้เทศนาธรรมอบรมให้รู้จักผิดชอบชั่วดี ให้รู้ว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นมีอานุภาพมาก ภูตผีปีศาจจะมามีอำนาจเหนือกว่าไปไม่ได้คนเหล่านั้นก็ยอมรับผิดจะไม่กระทำบาปทำชั่วอีกต่อไป เป็นที่น่าอัศจรรย์ว่าอาการเจ็บปวดท้องร่วงของคนเหล่านั้นได้หายไปเป็นปลิดทิ้ง ทันทีทันใดในขณะนั้นเอง โดยไม่ต้องกินหยูกยาใดๆไม่ต้องรดน้ำมนต์เลย ก็ทำให้คนเหล่านั้นเกิดความเคารพเลื่อมใสศรัทธาพากันมอบกายถวายตัวเป็นพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันสมาทานศีลช่วยกันแผ้วถางป่าช้าแห่งนั้นสร้างเป็นวัดป่าถวายคณะพระอาจารย์อ่อนแล้วก็ได้กลายเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาตราบเท่าทุกวันนี้ ข้างฝ่ายพระอาจารย์เทศ ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่อำเภอพลอบรมศรัทธาประชาชนให้เข้าถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ชาวบ้านเลิกเคารพนับถือภูตผีปีศาจ ปรากฏว่ามีโยมผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหมอผีแก่กล้าทางไสยศาสตร์เดรัจฉานวิชา มีลูกน้องบริวารสิบกว่าคนได้เที่ยวตระเวนรักษาคนเจ็บป่วยไปตามหมู่บ้านต่างๆรายได้ดีมากผู้คนชาวบ้านก็ล้วนแต่นับถือเกรงกลัว วันหนึ่งหมอผีผู้หญิงคนนี้ได้มาลองดีพระอาจารย์เทศ ถามว่าพระสงฆ์องค์เจ้ามีอะไรดี พระอาจารย์เทศก็ตอบว่าพระมีธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของดี เสร็จแล้วก็ได้เทศอบรมหมอผีผู้หญิงคนนี้มีใจความว่าการเคารพนับถือผีเป็นสรณะที่พึ่งนั้นไม่ดี ขอให้แกเลิกนับถือผีซะเถอะ จงมานับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งอันประเสริฐ ผีสางเทวดาทั้งหลายยังเคารพเกรงกลัวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะมีก็แต่ผีปีศาจที่ชั่วช้าหลงผิดเท่านั้นที่ถือดีไม่เกรงกลัวพระรัตนตรัย แต่ในที่สุดปีศาจเหล่านั้นก็ไม่อาจจะเอาอิทธิฤทธิ์มาสู้กับบุญญาฤทธิ์ของพระรัตนตรัยได้เลยการนับถือภูตผีปีศาจนั้นได้แต่บาปไม่ได้บุญ การนับถือผีเป็นมิจฉาทิฏฐิหลงผิดแท้ๆมีแต่ทางจะตกต่ำหน้าดำหมองคล้ำไร้สง่าราศี ผู้คนเสื่อมความนับถือในที่สุด ครั้นเมื่อตายไปแล้ววิญญาณก็จะลงสู่ขุมนรกกลายเป็นผีปีศาจไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ การนับถือพระรัตนตรัยเป็นทางบุญกุศลมีโอกาสจะพ้นจากนรกอเวจีตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดในสุคติที่ดีที่ประเสริฐ หมอผีผู้หญิงโต้ตอบบอกว่าการนับถือผีของแกเนี่ยมีวิเศษหลายอย่าง เป็นต้นว่าเวลาอัญเชิญวิญญาณผีเข้าทรงแล้วผีสามารถพาไปเอาทรัพย์ที่ฝังอยู่ในดินได้ ตัวแกเองสามารถกระโดดเข้าไปในกอไผ่ได้โดยหนามไผ่ไม่เกี่ยวให้ได้รับอันตรายเลยสามารถเสกทำน้ำมันทำน้ำมนต์อยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้มีตาทิพย์หูทิพย์ทำนายทายทักชะตาชีวิตใครก็ได้และทำอะไรต่ออะไรที่วิเศษมหัศจรรย์ได้มากมายหลายอย่างพระอาจารย์เทศได้ชี้แจงแสดงธรรมให้แกเข้าใจว่า ภูตผีปีศาจแสดงฤทธิ์ได้เล็กน้อยในขีดจำกัดไม่เก่งจริงหรอก เพราะว่าพวกผีปีศาจเป็นผู้ขาดสติคิดแต่การชั่วร้ายอำนาจจิตวิญญาณย่อมจะขาดความผ่องใสทรงอำนาจอย่างแท้จริง ผีจะแสดงฤทธิ์ได้เล็กๆน้อยๆหลอกคนที่เชื่อถืออย่างงมงายเท่านั้น ผีไม่เคยสอนให้ผู้นับถือกราบไหว้ทำบุญและรักษาศีลเลย ผีมีแต่จะบอกให้ฆ่าหมูฆ่าไก่เอามาเซ่นสังเวยให้ผีกิน ผีชอบกินเหล้าเมายาซึ่งเป็นทางแห่งความประมาทขาดสติ คนต้องหาเหล้ามาเซ่นมันผีจะกินหมูกินไก่กินเหล้าจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่รู้แน่ๆก็คือเมื่อเซ่นสังเวยผีแล้ว คนก็เอาหมูเอาไก่เอาเหล้ามากินซะเอง ผีมันยุให้คนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำบาป เพื่อที่คนนับถือมันตายไปแล้วจะได้ไปเกิดเป็นผีปีศาจเหมือนกับพวกมัน พระพุทธเจ้าสอนไม่ให้คนเป็นผีสอนให้คนพ้นทุกข์เพื่อจะไปพบพระนิพพานผู้ใดไปถึงนิพพานแล้วไม่ต้องเป็นผีนิพพานมีแต่ความสงบสุขเยือกเย็นไม่มีเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธเจ้าสอนให้คนงดเว้นการทำบาปทำกรรมให้ทำแต่ความดีใครทำดีได้มากก็ได้บุญมากตามวาสนาบารมีพระอาจารย์เทศเทศนาธรรมอบรมขัดเกลาหมอผีผู้หญิงคนนี้อย่างมากมายหลายแง่มุม จนแกเห็นคล้อยตามซาบซึ้งตรึงใจเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยเลิกนับถือผีปีศาจโดยเด็ดขาด ได้ปฏิญาณตนหันมานับถือพระรัตนตรัยโดยไม่มีการลังเลใจเลย นับเป็นเทศนาธรรมอันมหัศจรรย์ของพระอาจารย์เทศในวันนั้นที่สามารถโน้มน้าวจิตใจหมอผีตัวฉกาจให้ละทิ้ง คติความเชื่อของตัวในอดีตได้โดยสิ้นเชิง หมอผีผู้หญิงคนนี้ได้มากราบนมัสการเล่าให้พระอาจารย์เทศฟังในวันหลังว่า เมื่อได้รับสมาทานศีลปฏิญาณตนเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว ครั้นเมื่อกลับไปถึงบ้านในคืนนั้นได้นำเอาคำสอนของพระอาจารย์เทศไปปฏิบัติ คือสวดมนต์ไหว้พระแล้วนั่งภาวนาสมาธิ ปรากฏว่าได้เห็นผีเด็กสองคนผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งมาเล่นโหนชิงช้าอยู่ที่ราวครกกระเดื่องตำข้าวที่ตีนบันไดบ้าน ผีเด็กทั้งสองไม่กล้าเข้ามาในบ้านทำให้แกตื่นเต้นดีใจว่าอำนาจพระรัตนตรัยนี่ดีจริงทำให้ผีไม่กล้าเข้ามาในบ้านแกเลย ฝ่ายสามีของแกเป็นหมอผีเคร่งวิชามากคนหนึ่งเหมือนกันไม่เคยนับถือกราบไหว้พระเลยขนาดก่อนจะเดินเข้าบริเวณวัดแห่งไหนจะต้องยกเท้าขึ้นไหว้พระแทนมือ เพื่อแสดงให้ผีปีศาจเห็นว่าตัวไม่เคารพพระรัตนตรัย เมื่อถือเคร่งตามวิชาเดรัจฉานที่ครูอาจารย์หมอผีไสยศาสตร์สอนเช่นนี้ ปรากฏว่าตัวแกหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าตีไม่แตกมีฤทธิ์เดชพอใช้เหมือนกัน แต่มาในคืนนั้นสามีของแกมีอาการกระสับกระส่ายนอนสะดุ้งไม่หลับเลย มีความร้อนรุ่มทั้งกายทั้งใจเหงื่อการไหล มีความหวาดกลัวสิ่งลึกลับหาสาเหตุไม่พบ รุ่งเช้าจึงได้ถามภรรยาดูว่าที่ไปหาพระอาจารย์เทศนั้นได้ของดีอะไรมาเหรอ ถึงทำให้แกหวาดสะดุ้งกลัวนอนไม่หลับทั้งคืน ภรรยาก็บอกว่าพระอาจารย์เทศให้ของดีคือธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติธรรมะนี้วิเศษเหลือเกิน พอภาวนาแล้วจิตมีสมาธิสงบเยือกเย็น มีปิติสุขสุดภาวนาเกิดสว่างไสวมีตาทิพย์มองเห็นผีที่เราเลี้ยงไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันจะพาแกไปหาพระอาจารย์เทศบ้างเพื่อแกจะได้ของดีจากท่าน ตกลงสองสามีภรรยาหมอผีก็พากันเลิกนับถือผีปีศาจหันมากราบไหว้พระอาจารย์เทศปฏิญาณตนเข้าถึงพระรัตนตรัยทั้งสองคนตั้งแต่บัดนั้น นี่คือผลงานชิ้นหนึ่งที่พระอาจารย์เทศรับมาเผยแพร่ธรรมแล้วก็ปราบผีตามคำสั่งของพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมในครั้งนั้น